สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางเยอรมันนะครับ ประจำค่ำคืนวันจันทร์ที่ 25 นะครับสำหรับ3นัดปรับสูตรใหม่นะครับ คิดจากตัวปิดนะครับ ไม่ได้คิดจากตัวเปิด ใครอยากรู้ตัวเปิดต้องลองไปติดตามท่านอื่นเนาะ ก็ฝากไว้ตั้งแต่ต้นคลิปครับ ถ้าอยากจะสนับสนุนครับ แค่มีโฆษณาอย่ากดข้ามครับ ดูโฆษณาให้ผมด้วยครับ ท่านใดเข้ามารับชมแล้วชอบแนวทางครับ กดติดตามไว้ครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยยิ่งดีครับ เพราะว่าจะไม่พลาดทุกคลิปที่ผมลงเนาะ เยอรมันจะปิดตลาดที่ประมาณ 4 ทุ่ม 50 นาทีโดยประมาณครับ โดยประมาณเนาะ อาจจะปิดก่อนเล็กน้อยครับ เยอรมันค่ำคืนนี้เด่นสุด 5 ครับ ขาลูกขาวิ่งจัด 5 ครับ ขาลูกขาวิ่งจัด 5 5059 อ่าฮะ ร้อนจริงครับ โอ้โห ร้อนตับแตกเลย 5059 เห็นเขาว่าสิ้นเดือนฝนจะมีฝนอีกไหม 5059 5158 จับที่ลบนะครับ จับที่ลบ 50 59 51 58 54 55 แล้วก็ 38 ครับ ร้อยมัด8ครับ ร้อยมัด8ก็จะเป็น 850 851 854 883 833 859 855 855 8 855 แล้วก็อะไร 588 โอเคครับ แล้วมาลุ้นกันค่ำคืนนี้ว่าจะเป็นเช่นไรครับ เดี๋ยวจีเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวจีเดี๋ยวเจอกันทีหุ้นดาวโจนส์นะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ ยังไงก็พิจารณาดีๆก่อนตามครับ สวัสดีครับผม